คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้คนจำนวนมากถึงชอบตื่นเช้า เพื่อออกไปใส่บาตรทุกวัน ทั้งๆที่บางครั้งก็ต้องฝ่าความง่วง ฝนตกหรืออากาศหนาวจัด แต่พวกเขาก็ยังทำด้วยรอยยิ้ม วันนี้ผมจะพาคุณมารู้จักกับห้าอานิสงส์สำคัญ ที่ได้จากการใส่บาตรทุกเช้า แล้วคุณจะเข้าใจว่าบุญเล็กๆที่ทำทุกวันนั้น มีพลังยิ่งใหญ่มากกว่าที่คิด อานิสงส์ข้อที่หนึ่งใจเป็นสุขตั้งแต่เช้า เมื่อเราได้ทำบุญใส่บาตรจิตใจจะเกิดความอิ่มเอม มีความสุขตั้งแต่เริ่มต้นวัน เหมือนเราได้เติมพลังบวกให้ตัวเอง ทำให้ทั้งวันนั้นมีแต่ความสดชื่น ความเบาสบาย และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกเรื่องราวที่จะเข้ามา อานิสงส์ข้อที่สอง สร้างนิสัยแห่งความมีน้ำใจ การใส่บาตรคือการฝึกให้เราเป็นผู้ให้ เป็นการปลูกฝังความเมตตา ความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อในใจเรา ทุกครั้งที่เรายื่นปิ่นโตหรืออาหารใส่บาตร เรากำลังยื่นหัวใจแห่งการแบ่งปันให้ผู้อื่น และนี่คือคุณธรรมที่ทำให้ชีวิตงดงามมากขึ้นทุกวัน อานิสงส์ข้อที่สาม เสริมสิริมงคลให้ชีวิต การใส่บาตรในยามเช้า ถือเป็นการเริ่มต้นวันด้วยสิ่งดี เหมือนการเชิญความเป็นสิริมงคลเข้ามาสู่บ้านและชีวิต หลายคนสังเกตได้ว่า วันที่ได้ใส่บาตรนั้น เหมือนจะมีแต่เรื่องราบรื่น ทำการงานอะไรก็มักจะมีผู้ช่วยเหลือ หรือพบเจอโอกาสดีๆที่ไม่คาดคิด อานิสงส์ข้อที่สี่ เป็นการเชื่อมต่อกับพระรัตนตรัย ทุกครั้งที่เราใส่บาตรไม่ได้เป็นเพียงการถวายอาหาร ให้พระสงฆ์เท่านั้น แต่คือการได้เชื่อมจิตใจของเราเข้ากับพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เพราะการใส่บาตรทำให้เราได้ระลึกถึงพระพุทธองค์ ระลึกถึงคำสอนแห่งความดี และได้เคารพพระสงฆ์ผู้สืบทอดพระธรรม จิตใจเราจึงสงบและมั่นคงมากขึ้น เหมือนมีที่พึ่งทางใจอยู่ใกล้ตลอดเวลา อานิสงส์ข้อที่ห้า เป็นการสั่งสมบุญเพื่ออนาคต บุญที่เกิดจากการใส่บาตรทุกเช้า ไม่ได้หายไปไหน แต่จะค่อยๆสะสมไว้ ในจิตใจเรา เป็นพลังงานแห่งความดีที่จะคอยเกื้อหนุนทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เหมือนเราได้ฝากทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าไว้ในธนาคารบุญ ยิ่งทำสม่ำเสมอ ยิ่งทำให้ชีวิตมีพื้นฐานมั่นคง มีแรงดึงดูดสิ่งดีงามเข้ามาไม่ขาดสาย